นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะท่านผู้ชมฮะจับภรรยาตัวเองเป็นตัวประกันเกิดขึ้นตอนตีสี่มีหญิงสาวอายุสิบห้าปีถูกไฟคลอกที่ที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุอายุสิบเก้าปีใช้น้ำมันเบนซินสาดเข้าที่ใบหน้าของน้องเขาแล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดเผา
ผู้ต้องหาสารภาพว่าเป็นคนฆ่าภรรยานะครับ เอามีดเนี่ยแทงก็เอาปังตอเชือดคอ ถอยรถกระบะทับอีกทีนึง แล้วก็ขับรถไปโยนทิ้งน้ำตรงสะพาน
สามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยมากค่ะล่าสุดเนี่ยได้ยินเสียงทะเลาะกันแล้วก็รุนแรงด้วยเป็นเรื่องของความหึงหวงซะเป็นส่วนใหญ่
นี่ก็อีกหนึ่งความรุนแรงในสังคมน่าตกใจมาก
เธอถูกยิงเสียชีวิตอยู่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารก็ตามไปที่ธนาคารแล้วก็มีปากเสียงกันกระหน่ำยิงนางณัฐยาแล้วก็ยิงตัวเองตายตามครับ
ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเป็นอาชญากรรมที่ยากแก่การป้องกันนะครับทั้งนี้เพราะผู้กระทำส่วนใหญ่เป็นสมาชิกในครอบครัวดังนั้นการระมัดระวังหรือการป้องกันตนเองจึงเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามไป เป็นผลให้โอกาสในการกระทำความรุนแรงนั้นเพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นปัญหาสังคมกึ่งอาชญากรรม เป็นภัยเงียบที่พวกเรามองไม่เห็นที่เกิดขึ้นภายใต้หลังคาบ้าน บ้านที่พวกเราทุกคนเข้าใจว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมากที่สุด หลังจากที่ผมได้รับเกียรติเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์การบังคับใช้มาตรการคุ้มครองสวัสดิภาพตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ผมก็ทราบดีครับว่าความรุนแรงในครอบครัวนั้นเกิดได้ทุกสังคมทุกประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ถูกกระทำมักจะเป็นเด็กและสตรีนั่นเองครับ นอกจากนี้เรายังรู้กันอีกว่าความรุนแรงในครอบครัวได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นและก็เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นด้วยครับ และสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวของสังคมไทย นั่นก็คือสภาพของวัฒนธรรมสังคมไทยตั้งแต่อดีตมาครับ สิ่งหนึ่งก็คือการที่ผู้ชายเป็นผู้นำครอบครัว และเชื่อว่าตัวเองเป็นหัวเรือใหญ่ เพราะฉะนั้น การลงโทษหรือการใช้ความรุนแรงจึงมองเป็นเรื่องปกติ เราได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ซึ่งได้ข้อมูลมาจาก ยู เอ็น Women อีกที ว่าจริงๆแล้วในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาความรุนแรงต่อสตรีในครอบครัวนั้น ประเทศไทยของเรามาเป็นอันดับ เจ็ด จาก เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีเด็กและสตรีที่โดนทำร้ายร่างกายจนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวนถึง สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ราย เท่ากับว่าทุกๆ ยี่สิบ นาที จะมีสมาชิกในครอบครัวหนึ่งคนที่โดนทำร้ายจากคนในครอบครัวของตัวเองครับ
ตอนเรามีแฟนนี่เราอายุเท่าไหร่
อายุสิบสี่ค่ะ
สิบสี่แล้วมีลูกตอนอายุเท่าไหร่
สิบห้าค่ะ วันนั้นคือ มันมีงานเลี้ยงอะค่ะ แล้วก็เขาพาหนูไปด้วย ตัวเขาคือทั้งเล่นยาทั้งสูบยาหลายๆอย่างเนี้ยค่ะ ก็ท้องได้เดือนกว่าแล้วอะค่ะ แล้วตกตีสองอะค่ะ หนูก็ชวนเขากลับกลับบ้าน เขาก็บอกเขาไม่กลับ เขาก็อาละวาด
รู้จักกับแฟนมาสองปีอะค่ะ ตอนคบกันแรกๆเขาก็ดูแลเอาใจใส่ดีทุกอย่าง มีครั้งหนึ่งเราไปเจออุปกรณ์แบบเสพยาของเขาอะไรอย่างเงี้ยคบไปนานๆปุ๊บเขาก็แบบ เหมือนมาชวนเราเล่นยาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกว่ามึงอะไม่ไม่ต้องมายุ่งที่เขาไม่ได้เรียนทุกวันเนี้ยก็เพราะหนู แล้วเขาก็ตีหนู
โมโหร้ายมาก พอเราเริ่มท้องอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เริ่มแบบมีอารมณ์รุนแรงขึ้นอีก
เขาก็ ตบหน้าหนูเอาก้อนหินมาฟาดฟาดอะค่ะจนเป็นแผลตรงนี้เป็นแผลหมดเลย
ก็เริ่มทำลายข้าวของแล้วก็แบบพานมาใส่เราด้วยอย่างเงี้ย ก็มีปาของใส่เราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบ อืม
ตอนที่เขาตีหนูเขาเขาก็รู้ว่าหนูท้องหนูเข้าโรงพยาบาลสามคืน คือเขาก็ชากไหล่หนูจนหลุดเลย แต่หนูไม่ได้ห่วงตัวเอง หนูไม่ได้ห่วงตัวเองหนูห่วงลูกหนู คือสิ่งที่เขาเขาทำกับหนูหนูตอนนั้นหนูคือหนูโอบท้องท้องหนูไว้ก่อนหนูห่วงลูกหนู
ทำร้ายเราอย่างเงี้ยค่ะ บีบคอแบบจะฆ่าเราให้ตายอ่ะก็คือมันหายใจไม่ออกเราก็แบบดิ้นดิ้นนะ จนเขาเห็นเราตาเหลือกอ่ะเขาก็เลยปล่อยมือจากคอเราอะค่ะแล้วแบบพอวันรุ่งขึ้นอ่ะมันก็แบบเป็นรอยเขียวรอยม่วงไปหมดเลยแล้วแบบกินอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ
ไม่ต้องไปทนอยู่อะค่ะไม่ให้เราตก ตกอยู่ใน กำมือของเขาอะค่ะ
ก็เลยว่าค่อยพอเขานอนหลับปุ๊บก็เลยค่อยๆเก็บของ แล้วก็เอาของออกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาที่ศูนย์นี้เลย
สิ่งแรกสุดเลยนะคะต้องตั้งสติค่ะ ตั้งสติก่อน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอ่อพยายามหาว่าเราสามารถขอความช่วยเหลือได้จากใครบ้างคือแท้จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องภายในครอบครัวสามารถที่จะแจ้งความได้ตามพรบความรุนแรงในครอบครัวนะคะสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี บ้านพักฉุกเฉินเป็นองค์กรเอกชนที่ทำงานช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กที่ประสบปัญหาทางสังคมนะคะ อย่างเช่นปัญหาตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ ผู้หญิงที่ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวผู้หญิงและเด็กที่ถูกล่วงละเมิด ทางเพศ ผู้หญิงติดเชื้อ เอช ไอ วี
ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะครับไม่ใช่เพียงแต่เกิดจากความรุนแรงที่สามีทำร้ายภรรยาเท่านั้น จริงๆแล้วยังเกิดกับสมาชิกอื่นๆในครอบครัวได้อีก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาตินั่นเองครับเด็กช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ขวบส่วนใหญ่ถูกทำร้ายโดยผู้ปกครองที่คิดว่าตนเองกำลังสั่งสอนเด็ก บางรายถูกทำร้ายอย่างทารุณจากพ่อผู้ให้กำเนิดที่ขาดสติเพราะพิษสุรา รวมถึงการล่วงละเมิดทางเพศ แต่ไม่ค่อยมีการดำเนินคดีเพราะผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้ามักใช้การข่มขู่หลอกล่อและอ้างว่าเป็นเรื่องของความน่าอับอายที่จำจะต้องปกปิดทำให้หลายกรณีที่เราพบว่าเด็กที่โดนใช้ความรุนแรงและล่วงละเมิดทางเพศซ้ำแล้วซ้ำเล่า มักจะหาทางออกสุดท้าย นั่นก็คือความตาย
ก็ขอฝากไปยังผู้ที่ถูกกระทำนะคะบัดนี้เนี่ยความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยถือเป็นปัญหาสังคมนะคะที่ทุกคนต้องช่วยกัน สังคมจะช่วยได้แค่ไหนเพียงใดเนี่ยผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยก็จะต้องออกมาบอกด้วยนะคะ ผู้ถูกกระทำหรือผู้ที่พบเห็นการกระทำความรุนแรงในครอบครัวมีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งการแจ้งโดยสุจริตนี้ก็จะได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย ทั้งนี้เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพในเบื้องต้นสำหรับผู้ที่กระทำความรุนแรงในครอบครัวจะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำและปรับ กฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเขามุ่งที่จะแก้ไขนะคะบำบัดให้ผู้ที่กระทำเนี่ยกลับตนกลับใจนะคะกลับมารักครอบครัวและสามารถครองชีวิตคู่กันอย่างได้ราบรื่นนึกอะไรไม่ออกขณะนี้ก็นึกถึงศูนย์ประชาบดีหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หรือนึกถึงสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายและสุดท้ายนึกถึงศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะ
ความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป หากแต่เป็นเรื่องของทุกคนในสังคมที่ต้องช่วยกัน มนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งนะครับเติบโตมาเพื่อจะเป็นบุคลากรที่ดีของสังคมจะต้องมีการขัดเกลาจากสถาบันใดสถาบันหนึ่งครับ แต่สถาบันเล็กที่สุดที่หลายๆคนมองข้ามกันและเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วก็คือสถาบันครอบครัวนั่นเองครับ เรามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ร่วมแรงร่วมใจ คืนครอบครัวอบอุ่นอ่อนโยนกลับสู่สังคมไทยกันเถอะครับ